สู้ไหม
จะเอาวันไหนตีกันแน่ เสียเวลา ก็ทีเถอะ
หนูต้องไปอยู่ฝั่งนี้
ไม่ผู้กันไปอยู่ฝั่งนู้น ตรงกลาง
ตรงนี้
ดูสิว่ากลางหรือเปล่า จับเข้ามาอีก จับเข้ามาอีก มาอีก มาอีกอ่าพอ <laughs> อ่อน อ่อน ใช่ไหม
ไม่
น่ะเสิร์ฟยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ออน
น่ะอ่อน เขาให้มองหน้าคนไม่ใช่มองลูกไม่ใช่มองหน้ากล้อง อ่อน ดูดิเสิร์ฟอะไรอ่ะเขาให้โยนนิ่งๆเริ่มมาลงสีแล้วนะ
ก็ได้
เสิร์ฟมาหยิบเสิร์ฟมา เดี๋ยวไม่ตีด้วยละ
ก็ได้ ก็ได้
ตั้งใจอีก
กรด
เสิร์ฟไม่ดีเลย เสิร์ฟมาโยนเสิร์ฟมา เหลืออีกสองทีไม่ดีเลิกเลย น่ะ หมดความอดทนแล้วนะ ทำดีๆ เด็กนี่เออเด็กนี่สุดยอดเลยเด็กนี่เออเอาอีกอีก บอกว่าอย่ามองกล้อง ดูดิ หน่อย โยนอะไรของพวกกัน พอเลิกเล่น
ไม่
เดี๋ยวให้โอกาสอีกสองที ไม่ได้เลิกเล่นพอแค่นี้ยุติ
แกถูกหวยไหมเนี่ย แม่กำลังจะเรียกเขาว่านี่เด็กโทรมาว่าถูกหวยอ่ะมาถ่ายตังค์มาแล้วต้องเรียกเขาอีกนั่นแหละ
ท่านผู้ชม <laughs> ดูสิ่งน่าอัศจรรย์ใจตรงนี้นะครับ ไหน <laughs> เห็นไหม
โอ้โห จะหล่นไหมวะ